ขนมหมดแล้วโอ้ไม่นะผมหิวจังเลย โอ้แซกหลานรักอย่าร้องไห้ ผมหิวมากเลยมาเริ่มกันที่โดนัทกันมาเริ่ม challenge ทำอาหารกันเลย ไปกัน เอาล่ะมาพยายามกันเลยจ้า โอ้ผมมีไอเดียแล้วผมสั่งโดนัทสำเร็จรูปมา เยี่ยมเลย มันหวานแต่ยังหวานไม่พอ มาเพิ่มช็อกโกแลตกันดีกว่า นี่ไง หักครึ่งหนึ่งแล้วก็วางที่โดนัท เรียบร้อย โอ้โหนี่มันโดนัทอะไรเนี่ย ยังก่อนให้ย่าเราต้องละลายช็อกโกแลต อุ่นนิดหน่อย ใช่แล้วสุดยอดและตอนนี้มันกลายเป็นโดนัทเคลือบช็อกโกแลต ไอเดียอย่างน่าสนใจ ฮะคุณย่าอยากอุ่นนิดหน่อยไหมฮะ ไม่นะไม่จำเป็นผมย่า เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ขอโทษของย่าเองไม่รู้มาก่อนเลยว่าย่าใส่วิกอะไม่เอาน่าสนุกออกฮะ โรย sprinkle หวานๆด้วย ทันทัน เสร็จแล้วไม่เอาคุณย่าไม่เอาเข็มฉีดยา โอ้ใจเย็นใจแดนนี่มันไม่ใช่เข็มฉีดยา เราจะเติมช็อกโกแลตลงไป เยี่ยมมาก และทีนี้ก็บีบช็อกโกแลต เป็นไส้โดนัท โอ้ ชุ่มฉ่ำมากเลย เราจะบีบช็อกโกแลตให้ทุกโดนัท ใช่แล้ววิเศษ และจากนั้นก็โรยน้ำตาลไอซิ่ง ดีงาม สวยจังเลย และก็กลิ่นหอมน่ากิน ใส่โดนัททั้งหมดลงไปในตะกร้า สมบูรณ์แบบ เชฟ คิดอะไรได้ ฉันทำแป้งช็อกโกแลตเสร็จแล้ว และต้องเทใส่แม่พิมพ์ สมบูรณ์แบบ และทำให้สุกด้วยเครื่องพ่นไฟ โดนัทยักษ์ของฉันจะสุกในไม่กี่วินาที เรียบร้อย กลิ่นหอมน่ากินมาก เอาโดนัทออกจากแม่พิมพ์ และทีนี้ก็ราดนูเทลล่า มันดีกว่าช็อกโกแลตทุกชนิดในโลก สวยมากเลย และโรยหน้าด้วยลูกกวาดสีแดง สุดยอด ดูน่าอร่อยเหลือเชื่อ เอาล่ะ มาลองกันเถอะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ ทุกอย่างดูน่ากินทั้งนั้นเลย ผมอยากเริ่มจากอันนี้ มันใหญ่มากสำหรับผมคนเดียว รสชาติก็อร่อยจุง เอาล่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ หอมจังเลย กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต โอ้โห มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน สุดยอด แล้วนี่ล่ะ โดนัทแบบที่ผมวาด สุดยอดเลย อร่อยมาก แต่ใครจะชนะ เชฟ เขาทำโดนัทได้อร่อยที่สุดเลยฮะ ใช่แล้วฉันคือมืออาชีพ ไม่ต้องสงสัย และครั้งนี้ผมอยากกินไอศครีม นะฮะนะฮะ รีบทำเร็วเข้า โห บังเอิญมีนูเทลล่าอยู่ขวดหนึ่งพอดี มาลองทำไอศครีมในขวดกันเถอะ ใครๆก็ชอบนูเทลล่า เชฟนี่มันแปลกจริงๆเลย เดี๋ยวก็รู้ ต้องเทนมก่อน และก็ลูกกวาด M&M's ใส่ทุกอย่างที่อร่อยลงไปในขวดนูเทลล่า และจากนั้นก็คนๆให้เข้ากัน สุดยอด เรียบร้อย ปิดฝา และเอาไปแช่ในช่องฟรีซ และก็รอแป๊บหนึ่ง ย่าคิดอะไรได้ฮะ ส่วนย่าจะทำไอศครีมจากผลไม้และก็เบอร์รี่ งานนี้เราต้องใช้เครื่องปั่น ใช่แล้ว ใส่ลงไปเลยเยอะๆ มันมีประโยชน์ ปิดฝา เปิดเครื่อง โอ้ ส่งพลังมากเลย โอ้ย โอ้ยหยุดนะ ย่าเดี๋ยวผมช่วยเองฮะ แค่ต้องถอดปลั๊กขอบใจจะแดนนี่ น้ำผลไม้เสร็จแล้ว เทใส่ในแม่พิมพ์ไอศครีมก่อน ใช่แล้ว สวยงามจากนั้นก็แช่แข็งด้วยสเปรย์ และเสียบไม้ด้วย วิเศษ น่าอร่อยมากเลยจ้า และแน่นอนไอติมต้องเคลือบช็อกโกแลต มาแยกช็อกโกแลตสีต่างๆในแก้วกัน แบบนี้ และจากนั้น มีทุกสีเรามีสีแดงชมพูและก็เหลือง เอาเศษออกไปได้ และทีนี้เราจะใช้ที่เผาละลายช็อกโกแลต เรียบร้อย โอ้โห ดีมาก เหลือแค่ต้องจุ่มไอติมลงไปในช็อกโกแลต จุ่มลงไป ไอติมสีชมพู ไอติมสีแดง และไอติมสีเหลือง สวยงาม เอามาใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนฉันจะใช้ไอศครีมคิทแคท 2-3 ลูก ตักใส่ชาม เยี่ยมมาก และจากนั้นขูดช็อกโกแลต เพื่อให้มีรสช็อกโกแลตเข้มข้น ใช่แล้ว เหลือเชื่อ และต่อไปราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และแช่แข็งด้วยสเปรย์ โอ้โห มันออกมาเป็นที่วางช้อนที่ทำจากช็อกโกแลต เจ๋ง เป็นยังไงล่ะไอเดียของฉัน ฉันคืออัจฉริยะ เหลือเชื่อไปเลย โอ้ น่าสนใจ เจ๋งอะโอ้ ได้เวลาเอาไอศครีมออกมาแล้ว มาดูกันดีกว่า โห มันแข็งเป็นก้อนเลยอะ อีกนานไหมฮะ ผมอยากกินไอศครีม โอเค โอเค งั้นแป๊บหนึ่งนะ กินให้อร่อยจ้า โอ้โห ไอศครีม มาเริ่มจากอันนี้ดีกว่า มันดูเหมือนช็อกโกแลต ต้องลองสักหน่อย เป็นไง ธรรมดา แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอสกิโม เจ๋งจัง ลองไม้แรกกัน อร่อยจุง ไม้ที่สอง ก็ยิ่งอร่อย เจ๋งไปเลยอ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องมีที่ขุดด้วย อ๋อผมเข้าใจแล้ว เราต้องทำลายน้ำแข็งก่อนถึงจะได้กินไอศครีม เจ๋ง ไอศครีมอยู่ไหน ออกมาสิ เฮ้ย ไม่อยากกินแล้ว ไม่เอาดีกว่า ผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้ตาย่าชนะแล้วมีความสุขจังเลยขอบใจนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะสำหรับครั้งนี้ผมอยากได้อะไรที่มีแท่งป๊อกกี้ มันอร่อยมากแล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตด้วยเลยเลยฮะ เยี่ยมมากฉันเพิ่งประกอบเค้กช็อกโกแลตเสร็จพอดี เกลี่ยครีมให้เรียบ ใช่แล้ว และทีนี้ ก็บีบครีมรอบๆเค้ก สุดยอด เกลี่ยครีมช็อกโกแลตให้ทั่วเค้ก และต่อไป เราจะใช้ป๊อกกี้ที่แซกขอมา เขาชอบมาก มันดูสมบูรณ์แบบ และก็สวยด้วยดูสิเค้กของฉัน และต่อไปเราจะใช้ลูกกวาดมัลติเซอร์สมาตกแต่งที่หน้าเค้ก เรียงให้สวยงามแบบนี้ และเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว นี่มันคือศิลปะชัดๆส่วนย่าจะเอามัฟฟินสูตรพิเศษของย่าออกจากเตา แซกหลานชายชอบมัฟฟินช็อกโกแลตของย่ามาก ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป และมันจะยิ่งอร่อย เรียบร้อย ทีนี้ก็เสียบป๊อกกี้ลงไปที่มัฟฟิน หักเป็นชิ้นเล็กๆและจากนั้นก็เสียบลงไปที่มัฟฟินออกมาน่ารักจังเลยอย่าทำมัฟฟินเป็นไม่น้อย น่ารักสุดๆดูสิ ออกมาสวยแค่ไหน เหลือเชื่อแดนนี่หลานว่าอย่างไงบ้าง เจ๋งดีฮะผมก็คิดไว้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ต้องทุบช็อกโกแลต ใช่แล้วผมทำช็อกโกแลตชิพ เจ๋ง จากนั้นเทใส่ขวด เรียบร้อยต่อไปเอาที่เผามา ละลายช็อกโกแลต เยี่ยม ช็อกโกแลตเหลวน่ากิน สมบูรณ์แบบ ประกอบกับปืนฉีดน้ำ และจากนั้นก็ยิงช็อกโกแลต และเราก็มีต้นคริสต์มาส โรยน้ำตาลหลากสี ดูสิสวยงามแค่ไหน แซกต้องชอบแน่ๆ เจ๋งอ่ะโอ้สวยมากเลยจ้า กินให้อร่อยนะ โอ้โห ทุกคนคิดของอร่อยๆออกมาได้มากมาย นี่คืออะไรอ่ะต้นคริสต์มาสมาลองกันเถอะ เจ๋ง แต่ว่าทำง่ายเกินไป ทีนี้มาลองอันนี้ดีกว่าคุณย่าเป็นคนทำ ช็อกโกแลตมัฟฟิน แต่ว่าจะกินยังไงอะคุณย่าทำให้กินยากเกินไป ส่วนนี่เค้กทั้งก้อนเลยอะ เจ๋งสุดๆมาลองกันเถอะ โอ้โห อร่อยจัง แต่ผมเบื่อแล้ว ผมอยากกินอันนี้อีก ใช่ผมตัดสินใจแล้ว ต้นไม้ช็อกโกแลตชนะ เย้ชนะแล้วต้องแบบนี้สิ เจ๋งไปเลย ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย